สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมบาลอสนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับ OBBY แต่คุณเป็นมันฝรั่ง เอ มันฝรั่งมันฝรั่งเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือหน้าตากูใช่ไหมเนี่ยฮะนี่คือหน้าตาผมถูกไหม ง่ายเลยดิอย่างเงี้ยง่ายเลยนะครับ เราแค่กลิ้งไปเฉยใช่ไหม เอารายชื่อออกอ่ากระโดดได้ปะมันฝรั่งกระโดดได้ด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยฮึบนี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อถ้าเราโดดสองครั้งมันจะซิงนี่ซิงโอ้โหโคตรเท่เลยซิง เฮ้เหมือนเพื่อนเราจะกระตุกมากครับแต่ว่าเรา ไม่กระตุกนะครับเพราะว่า ซิงนี่นี่นี่ใจเย็นหนุ่มใจเย็นอันนี้กลิ้งเลยได้ปะเออกลิ้งเลยก็ได้เพราะว่ามันมีขอบนะครับ ก็ลุยเต็มที่นะฮะเฮ้ยโดดข้างหุ้ยชูชูชูดึงอ๋อ ค่อยๆไปนะครับ มันฝรั่งน้อย มันฝรั่งน้อยน่ารัก ทุกคนต้องรักผมว่าผมคือมันฝรั่งน้อยเฮ้ยเชี่ยแม่งมึงมึงก็ไม่เลี้ยวมาไหลเฮ้ยเฮียไม่ค่อยๆมันฝรั่งกลิ้งไปกลิ้งไปกูจะจับมึงทำเลยนะไอ้เหี้ยแม่งมึงได้กลายเป็นเลแน่เหี้ยแม่ง มึงเป็นมันฝรั่งเป็นถั่ว ขอให้โชคดีสนุกและอย่าโกรธมาก มีฐานอะไรมันฝรั่งเดียว เป็นเกมคลายเครียดนะครับกลับจากงานมาเล่นเกมนี้ก็ ก็ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าอาจจะได้เฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง
กูจะเฟี้ยงแม่งคนแรกเลย
โอ้โหไอ้ที่แล้วโอ้โหมันก็อ๋ออ๋อนี่ balance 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 รู้แล้วรู้จุดเขาเรียกว่ารู้จุดอันนี้คือรู้จุดเลยพ่อมึงอะขึ้นตรงนี้ปั๊บอ่าขึ้นขึ้นปั๊บ ขึ้นปั๊บ ขึ้นปั๊บปั๊บไอ้เหี้ยนี่ได้ข้ามฟรีแล้วนะฮะถ้ากูขึ้นตรงนี้อีกรอบนึงนี่น่าจะได้เฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งนะครับ เออสบาย เร่งความเร็วสูงสุดเร็วสิโอ้โอ้ได้เลยครับผมจะค่อยๆไปนะครับผมคือมันฝรั่งที่เชื่อฟัง และนิสัยดี แม่เจ็ดอีโอ๊ยโอ๊ยติดเอ้าเหี้ยควาย โอ้ เฮ้ย เออเนี่ยแหละ ฝรั่งร้อน ฝรั่งร้อนนะครับผม พ่อมึง ทำไมมึงไม่กระโดดให้มันสูงกว่านี้ล่ะเออเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดอ๋อรอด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  นั่นคือความอัจฉริยะของฉันเองไม่เห็นด่านข้างหน้าเลยวะค่อยๆไปตรงนี้ค่อยๆนิดเดียวนิดเดียวปึ๊บโดดโดดอ่ะโดดปึ๊บอ่าค่อยๆปึ๊บเออ เอ๊ะ อะเฮ้ย เอ้ยโอเคคือต้องบอกว่าเป็นมันฝรั่งที่ตาแสบตามากเลยนะครับ เออเออเออง่ายง่ายกูเพิ่งโปรโมทให้มึงว่าง่ายคุย อืมเออเออชิลค่ะ โอ้ no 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 ค่อยๆไปนะ เอ้ยโอ้ยกระโดดซ้ำได้ไหมอ๋อมีคำว่าง่ายเกินไปด้วยนะครับ มึงไม่มาลองเล่นเองกูล่ะ ยิง ไอ้เหี้ย ตามแผนคือแบบปุ้งปุ้งปุ้งนี้เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวดิ แอ เออข้ามมาแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่าง่ายง่ายไอ้เหี้ยแพงที่กูข้ามไม่ได้จริง เฮ้ย นะ มีเล่นแง่มีเล่นแง่กูเล่นมึงแน่ เฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ย แผนการของผมก็คือการ balance เฮ้ยค่อยๆไปนะ เอ๊ะมันฝรั่งมาแล้วมันฝรั่งน้อยครัวหนูต่อแล้วหนูไม่อยากไปไหนแล้วดูดิหน้าหนูแม่งทำไมมึงยิ้มได้ว่ากูหน้าบึ้งแล้วเนี่ย โอ้แล้วมึงกระโดดไปได้แล้วผมจับทางได้แล้วนะครับก็คือเราต้อง เฮ้ยนี่ไงเขาเรียกว่าความอัจฉริยะของท่านบาลอสอ่ะอ่ะอ่ะกด R โอเค เฮ้ยอึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ จูด จูดจูดนี่จูด จูดนี่ไปต่อนะครับ ไปต่อสิ จุด หาหน้านี่เหรอจุด ข้ามฟรีแล้วกันโอเค อ่าเฮ้ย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  เฮ้ยย่อ อายุเกโดอยู่เมโว แล้วฉันต้องไปไหนต่อ อ๋ออ๋ออันนี้ผมรู้แล้วมันเล่นวิทยาศาสตร์กับผมมาเนี่ยนะครับก็คือ มันต้องให้ผมเนี่ยโดดใส่กำแพงนะมันจะเด้งกลับมาถูกต้องไหมเออ ไม่ได้แอมกูหรอก มาอย่างนี้ก่อนโดดหนึ่งทีแล้วก็ปึ๊บขึ้นอ๋อ อย่าอย่านะอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ ทำไมผ่านไม่ได้ล่ะ ต่อไปน้องไปไหนต่อครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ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  เอ๊ะคือคืออย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยว กูมาผิด ควย